วันนี้เราจะมาทำชีสเค้กสตรอเบอรี่เนื้อเนียนหวานอมเปรี้ยวใส่กระป๋องพลาสติกน่ารักน่ารักกัน นี่คือวัตถุดิบวันนี้ เริ่มจากบดแครกเกอร์ให้ละเอียด ผสมกับเนยละลาย หรือถ้าใครไม่มีก็สามารถใช้เป็นน้ำมันมะกอกแทนได้ ใส่แครกเกอร์ลงในกระป๋องแล้วกดก้นกระป๋องให้แน่น แล้วนำไปแช่เย็นเพื่อเซตตัวนำผงวิปปิ้งครีมมาผสมน้ำเย็น ใช้ตะกร้อมือตีเบาๆให้เนื้อเนียน ใส่ครีมชีสและน้ำตาลลงไปตีให้เนื้อเข้ากัน ขั้นตอนต่อมาเราจะเติมวิปปิ้งครีมลงไปตีต่อจนเนื้อเนียนขึ้นฟู ตักครีมชีสลงในกระป๋องแล้วค่อยๆเกลี่ยให้เรียบ ราดซอสสตรอเบอรี่ฉ่ำๆลงไปให้เต็มหน้าชีสเค้ก กระป๋อง LAZ สี่ร้อย ที สามร้อย ฝาเกลียวดีไซน์ใสเห็นของด้านในชัดปิดแน่นด้วยเครื่องปิดฝากระป๋อง ให้เก็บได้นานพกไปไหนก็สะดวก จับคู่กระป๋องฝาเกลียวกับฝาฟอยล์เพิ่มความแน่นหนาแถมช่วยให้กระป๋องดูพรีเมียมขึ้นเยอะ นี่แหละค่ะชีสเค้กสตรอเบอรี่เนื้อเนียนหอมละมุนตัดกับซอสเปรี้ยวหวานลงตัว